สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยากให้ทุกคนทำเค้กแสนอร่อย มาดูกันว่าใครจะทำได้ดีที่สุด เดี๋ยวฉันแสดงให้ทุกคนดูวิธีทำเค้กแสนอร่อย ใช้ครีมที่น่าทึ่งนี้ และก็บีบที่เค้กของเรา แบบนี้แหละ ทีละชั้นทีละชั้น มันต้องอร่อยมากแน่ๆ ทีนี้ก็สร้างรูเล็กๆตรงกลาง เยี่ยม จากนั้นบีบไส้เจลลี่ฮันนี่ลงไป ใช่เลย น่าอร่อยจริงๆ ปิดหลุมของเรา กดลงไป แล้วจากนั้นตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออก โอ้โห ระวังมีดด้วยนะ ทีนี้ก็ราดช็อกโกแลตให้ทั่วเค้ก มันออกมาเหมือนช็อกโกแลตบอล จากนั้นก็ตกแต่งด้วยลูกกวาดช็อกโกแลตแสนอร่อย เจ๋งเลย ดูสิ มันเหมือนดิสโก้บอล แล้วคุณย่าล่ะ ก็ตอนนี้ถึงตาย่าแล้ว และย่าจะใส่เจลลี่ลงไปเหมือนกัน ปิดไว้ จากนั้น เราก็เทช็อกโกแลตสีแดงลงไปเยอะๆ สมบูรณ์แบบ มาตกแต่งกัน มันเหมือนเมล็ดพืช และมันจะออกมาเป็นสตรอเบอรี่ นี่ เชฟอย่าแอบดูนะ ทีนี้เราก็ตกแต่งด้วยผักใบเขียว แล้วเธอทำอะไรอยู่เนี่ยหลานรัก เริ่มได้แล้ว อ๋อ ใช่เลย ถึงตาฉันแล้ว มันร้อนจัง ขอบคุณนะคะ และนี่มันจะง่ายขึ้น นี่แหละช็อกโกแลตของเรา เราจะทำให้มันเป็นรูปร่างที่เราต้องการ โดยใช้แม่พิมพ์ ใช่แล้ว นี่คือจิ๊กซอว์ตัวแรก และทีนี้ฉันต้องการเป่าลูกโป่ง อีกนิด สุดยอด พอแล้ว จากนั้นก็เอาจิ๊กซอว์ของเรามาติดรอบๆลูกโป่ง โอ้ มันคืออะไรเนี่ยไร้สาระ อ้าว แล้ว อะไรเหรอจ๊ะ เห็นจิ๊กซอว์ของหนูไหมอะ ไม่รู้สิ ช่างเถอะ กินได้เลยน้องสาว ว้าว เค้กสวยจังเลย น่าลอง ใช่ หนูจะเริ่มจากสิ่งนี้ มันคือปาฏิหาริย์ชัดๆดูสิ โอ้ สีสวยจังเลย แล้วก็มีเจลลี่น้ำผึ้งข้างใน ว้าว หวานและก็อร่อยมาก โอ้ ดูนั่นสิ เค้กดูเหมือนสตรอเบอรี่เลย ว้าว และข้างในก็มีเจลลี่สีเขียว ต้องลองซะแล้ว วิเศษไปเลย ขอบคุณค่ะคุณย่า อู้ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ดูเหมือนลูกโป่งเลย แล้วนั่นคืออะไรล่ะ เหมือนจิ๊กซอว์แต่ว่าต้องเจาะลูกโป่งก่อนดีกว่า เอ้ย โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ เอาล่ะ หนูเลือกเค้กของเชฟค่ะ โอ้เย่ฉันชนะไม่ต้องสงสัยเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ ครั้งนี้หนูต้องการเบอร์เกอร์แบบที่ชุ่มฉ่ำแล้วก็อร่อยมากๆ ใครทำได้อร่อยที่สุดกัน งั้นก็มาเริ่มกันเลย เราต้องการเนื้อสับที่อร่อย เติมเกลือ พริกไทยเล็กน้อย และนี่คือเตาของฉันเอง เราจะย่างมัน แบบนี้แหละ ฉันรู้สึกถึง กลิ่นหอมๆ งั้นย่าก็จะลงมือเหมือนกัน เธอทำวิธีผิดแล้วล่ะ ย่าจะสอนวิธีทำเบอร์เกอร์ให้ทุกคน ย่าต้องใช้เครื่องปั่น ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียว โอ้ออกมาไม่เลว ต่อไปก็เพิ่มแป้งนิดหน่อย และอย่าลืมพริกไทยด้วย ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน วิเศษมาก และจากนั้นก็เอามาทอดในกระทะ ปล่อยให้มันสุก ย่าอยากรู้จังว่าลินซี่เป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้ ทุกคนทำอาหารกันแล้วเหรอ แต่ฉันไม่ต้องทำอะไรหรอกให้ลำบาก ชุด Happy Meal จากแมคโดนัลล์จะช่วยได้ แต่มาปรุงกันสักหน่อยดีกว่า ใช้เฟรนช์ฟรายส์เข้าไป แล้วก็มีนักเก็ตแสนอร่อย และซอสชีสฉ่ำๆ และซอสมะเขือเทศด้วย เพิ่มเยลลี่หนอน และก็น้ำเชื่อมช็อกโกแลต มาร์ชเมลโล่ และแน่นอนนูเทลล่า และจากนั้นก็ขนมปังอีกก้อน ว้าว น่ากินจัง ย่าไม่เข้าใจเลย นั่นมันเรียกว่าเบอร์เกอร์ได้ยังไงกัน ช่างเถอะมาทำต่อดีกว่า เดี๋ยวฉันแสดงสิ่งที่ถูกต้องให้ดู ดูนั่นสิชีสไหลเยิ้ม งั้นย่าก็จะทำต่อเหมือนกัน หั่นแตงกวาและก็แครอทเป็นชิ้นบางๆ และเราจะทำเบอร์เกอร์ผัก มาประกอบเบอร์เกอร์เข้าด้วยกัน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ว้าว ครั้งนี้เราต้องการเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุด หนูไม่รู้ด้วยซ้ำจะเริ่มจากตรงไหนอะ ดูชิ้นนี้สิ ของเชฟ มันชุ่มฉ่ำแล้วก็อร่อยมากเลย สุดยอด หนูชอบ แล้วชิ้นนี้ล่ะ นี่มันคือบรอกโคลี่เหรอ อี ดูเหมือนจะมีแต่ผัก แต่ต้องลองสักหน่อย อ๋อ ไม่นะ ทั้งหมดเป็นผักหมดเลย หนูไม่ชอบ แล้วชิ้นนี้ล่ะ โอเค ต้องลองสักหน่อย นี่มันอร่อยสุดๆ ว้าว น่าทึ่งไปเลย หนูอยากกินมากกว่านี้ กินเรื่อยๆ ชิ้นนี้ชนะแน่นอนพี่สาว เย้ ฉันชนะ ยูฮู และครั้งนี้หนูต้องการเครื่องดื่มแสนอร่อยทำให้หน่อยนะคะทุกคน มาทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดกันเถอะ ใส่ไอศครีมลงไปในเครื่องปั่นและจากนั้นก็เพิ่มนม และเปิดเครื่อง ปั่นให้เข้ากัน และส่วนผสมลับของเราสีแดง เยี่ยม ทีนี้ก็ปิดเครื่อง และเทส่วนผสมใส่ชาม แบบนี้แหละ เทใส่แก้วไปเลยแต่ว่าไม่ต้องเทเต็มเพราะเราจะทำหลายชั้นและหลายสี จากนั้นก็บีบวิปครีมแบบไม่ต้องประหยัด และสัมผัสสุดท้าย sprinkle แสนสวย และเครื่องดื่มของฉันก็พร้อมแล้ว คุณย่าเป็นยังไงบ้างครับ ก็งั้นย่าทำได้ดีกว่าย่าจะเริ่มทำน้ำผลไม้ปั่นหั่นทุกอย่างให้เป็นชิ้นเล็กๆจากนั้นใส่ลงไปในเครื่องปั่นให้หมดเลย แอปเปิลส้มและกีวี กลิ่นหอมเหลือเชื่อ ต้องเพิ่มน้ำผึ้งด้วย ดีมาก ย่าแน่ใจว่าในรอบนี้ย่าต้องชนะ เทน้ำหนึ่งแก้ว จากนั้นปิดฝาแล้วก็เปิดเครื่อง โอ้ วิเศษไปเลย จากนั้นก็เทใส่แก้วและ ย่าก็เสร็จแล้วจ้า ก็ไม่เลวครับ แล้วลินซี่ล่ะ โอ้ขอโทษค่ะมัวแต่คิดเรื่องอื่นอีกแล้วนี่คือเครื่องดื่มของฉัน เรียบร้อยลองเลย ไหนงั้นก็มาเริ่มจากแก้วนี้กัน มันดูน่าสนใจแต่รสชาติจะเป็นยังไงนะ ไม่ค่อยเข้าใจรสเลยอ่ะ เอาล่ะต่อไปจะลองอะไรดีนะ งั้นเป็นแก้วนี้ ดูสวยจังเลยโอ้ แล้วก็อร่อยมากๆมันอร่อยที่สุดเลยในตอนนี้เบื่อกับการรอคอยจริงๆมากินเมนทอสดีกว่า โอ๊ยรับไม่ได้ โอ๊ยโอ้ไม่นะ โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ไม่ เมื่อกี้มันคืออะไรกันนะ โทษที ช่างเถอะเครื่องดื่มแก้วนี้ชนะ เธอชอบวิดีโอของเราไหมงั้นอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเรานะแล้วเจอกันใหม่